จรจัดมาถึงวัดที่นี่นี่นา เข้ามาข้างในนี้นาเห็นโยมมากหลายตุ้มตุ้มเตตุ้มเตตุ้มปะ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 ตุ้มตุ้มเตตุ้มเตสงสัยก็ตีตะโพนอย่างเดียวจะละมั้งเนี่ยเนาะ
เออมีแต่ตะพรแต่แต่ขันไม่ไปนะครับ
ผมว่าไม่ต้องร้องตีตะโพนอย่างเดียวดีกว่า
เออ
โอ้มีแต่ตะพาน
มันมีแต่กระติบข้าว
โอ้ยังงั้นนะ เอานี่ตะโพนมาแล้วเนี่ยมาใกล้ๆ
โอ้มาแล้วของจริง
อ่าพอได้ เอออันนี้เขาเรียกกองอะไรเนี่ย
อืม
โอ้โหเอาเอาเครื่องดนตรีมา
ก็ผมว่าตะพล ว่าชูชกถ้าใหญ่ขนาดนี้ผมว่าแกเดินไปไหมไปไม่ได้ไกลหรอก
นั่นนะสิ เอา เอาละกองมากดดันพระเทศและโยมแล้วทีนี้
ผมยิ่งกดดันกว่าครับ
เอากดดันกว่านะ
ครับ
อ่าก็จะได้ชูชกอีกรอบหนึ่ง อ่า โยมก็รอรับจังหวะแล้วกันเนาะ อ่าลองลองจังหวะก่อนแล้วกัน โรบเรร่อนจรจัดมาถึงวัดที่นี่นี่นาเข้ามาข้างในนี่นาเห็นโยมมากหลายตุ้ม ตุ้มปะตุ้มตุ้มเตตุ้มเตตุ้มปะ แหมจังหวะหน้าลุกขึ้นเต้นดีเหมือนกันนะ
เออก็เข้าท่านะไม่ต้องทำเอง
นะเห็นโยมมานั่งฟังธรรมแล้วจำชูชกจะขอทานเห็นโยมมานั่ง ฟังธรรมแล้วจำจะขอทานบอกโยมมาทุกท่านนะทั้งหญิงทั้งชาย ตุ้ม ว่ามีเงิน บ้างไหม แบ่งให้ชูชกใช้บ้าง ว่ามีเงินบ้างไหม แบ่งให้ชูชกใช้บ้าง ชูชกขอแบ่งใบบางๆสักคนละใบสองใบ
เดิน เดิน เยืนยืนตรงนั้นก็ได้
เห็นเขานั่งฟังธรรมแล้วจำจะขอทานใครมีข้าวสุกหนักข้าวสารชูชกเอาสิบล้อนำมาใส่
โอ้ไม่โลภเลยนะเนี่ย
รถธรรมดาไม่พอโยมต้องเอาสิบล้อนี่ชูชก จะให้กล้วยก็เอาอีกมะพร้าวละก็ชอบขนมเคี้ยวกรอบกรอบแฮมเบอร์เกอร์นะก็ได้
โอ้ชูชกสมัยใหม่
เนี่ยสมัยใหม่กินแฮมเบอร์เกอร์ ถ้าไม่ให้ข้าวของเงินทองก็ ดีบอกจริงๆน้องพี่ตอนนี้ชูชกไม่มีเงินใช้ ถ้าใครให้แบงค์พัน แบงค์ห้าร้อยยูโรชูชกก็มีทอน
โอ้
แบงค์ร้อยก็มีทอนแบงค์ห้าสิบชูชกก็มีทอน แต่แบงค์เก ช้าก่อนมันใช้นำไม่ได้ ใครให้เงินชูชกอย่าให้ตกยากให้ร่ำรวยมากมากเป็นเศรษฐี ใหญ่
<laughs> เอ๊ะผมว่าชูชกเนี่ย ไม่ธรรมดามีคนถือขันให้ด้วย
เป็นเศรษฐีมีทรัพย์นับเป็นพันพันล้านมีทั้งรถทั้งบ้านบริวารรับใช้ หากใครขี้เหนียวให้กินก๋วยเตี๋ยวติดคอ เวลากินกระท้อนห่อขอให้อุดนาลำไส้ ชูชกขู่โยม ขอให้ขี้ไม่ออกตลอดไป โอ้ชูชกอาฆาตเนาะ
ขอไม่ได้แล้ว
เพราะขี้เหนียวไม่ให้ ชูชกเอ่ย นะ อ่ะอันนี้ก็พรรณนาเป็นชูชกขอทานคุณโยม เพราะฉะนั้นในกันตรงนี้ก็จะได้ฝากแหล่นี้อีกหนึ่งแหล่เขาเรียกว่า เป็นแหล่พาอมิตดา อมิตดาก็จะกลับไปอยู่ชูชกก็เลยอะไรเรือนที่อยู่เนาะโยมเนาะเพราะฉะนั้นก็จะได้พรรณนาเป็นแหล่ อมิตดาลำพันธ์ให้ญาติโยมได้ฟัง
อ๋อแหล่พาน
คุณโยมสะโพนเราก็เคาะจังหวะได้ก็เคาะตามเลยนะโยมนะ อมิตนาตันดา นาวิลา วันนาต้องจรนาจะรานนาไปกับชู ชกในจิต สะท้อนเออลงอ่อนอกน้ำตาไหลตก ซึมนากระเซ็นนาพลางผันกายออกจากนาประตูนะนางเลี้ยวดูนะซึ่งข้าวของโอจากไปเออนึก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  นึกนอกใครจะครองนะเสียดายทองนะต้องมองราติ่งแลนะยิ่งลับนะไปนับปีนะโอตั้งแต่นี้ก็คงจะมิได้มานะโออกเอ๋ยอกอามิตลาตาดาแล้วก็ต้องมากินน้ำตานะโดยเสียตัวต้องไปใช้หนี้แทนคุณพ่อแม่มันยากแท้ สุดน่าจะตรอมตรมต้องจำใจฝืนทนคืนขมนับมันไม่น่าชมให้แสนชิงชังเหมือนหนึ่งหลับตามนะนอกกินนาข้าวมาได้เอาโอละโอเท่าอับปรีถ้าหากว่าโจรนะคงปนปีถ้าแม้นว่ามีก็คงจะมิได้มา ฝ่ายเท้าโอชราใจกาลี ฝ่ายเท้าโอชราใจกาลีมันแสนยินดีเป็นหนักเป็นนาโดดเข้าจับมือละแม่อามิตรนาตันดามาเถิดน้องมานะอย่าช้าทีไปอยู่กับพี่เถิดแม่เนื้อหอมพี่จะนะทนอมนะแม่เนื้อที่แล้วเท่าจะราใจกาลี ออกเรโอรีเดินนำทาง ตะวันหรือก็เย็นลงยอแสงท้องฟ้าแดงสีเหลืองอ่อนชูชกออกวิ่งละไปที่ริมสิ่งกอน อมิตดาหรือก็จรตามกันไปกระโดดโลดเต้นเล่นกันนะสนุกนะหกขาล้มละหกขาลูกทันโลโทไทยพาขาดลมโกรกและเห็นตะโพกไว้ไว้อมิตดานึกอายเห็นขากลางสองคนดุมเดินเหินระหกบุกป่าฝ่าโรกนะแล้วย่องย่างหัวเราะละฮะฮะเดินมาตามทางชูชกเดินพลางละแกก็ร้องเพลงรำมา อ่าว่าไงมีเมียเด็ก
โอ้
อ้าวเพลงชูชก นะ
อ๋อนี่นี่ชูชกจะพานางขึ้นสวรรค์
ตามพานางอมิตดามาเรียบร้อยไปเข้าบ้าน ไปเข้าบ้านอยู่บ้านเรียบร้อยแล้ว